นี่เป็นวิวทิวทัศน์ที่มองจากส่วนบนสุดสูงสุดของเจ้าแม่กวนอิมมองลงไปข้างล่าง บนชั้นที่ 26 โทษชั้นที่ 25 นะครับ ก็จะเห็นทิวทัศน์โดยรอบทั้งหมดนะครับ ก็ค่อนข้างกว้างขวางงดงามครับ เป็นระเบียบเรียบร้อย แต่สูงมากเลยครับ มือสั่นเลย ครับนี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ เป็นบริเวณด้านข้างขององค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับ จากชั้น 25 นะครับ ก็จะมองลงไปข้างล่างก็จะเห็นพระบรมเจดีย์นะครับ แล้วก็อาคารต่างๆที่อยู่รายรอบนะครับ กว้างขวางทีเดียวครับ อากาศเย็นสบาย ยิ่งช่วงนี้เชียงรายอากาศเริ่มเย็นแล้ว คิดว่าในช่วงปลายปีถึงต้นปีเนี่ยนักท่องเที่ยวก็คงจะเยอะมากด้วยนะครับ ก็เชิญชวนนะครับให้พี่น้องทั้งหลายที่เป็นพุทธศาสนิกชนนะครับ ได้มาเที่ยวกันนะครับ มาเที่ยวชมมาไหว้พระได้บุญกันด้วยนะครับ ขอเชิญชวนครับ อันนี้ก็เป็นมุมสวยๆอีกมุมหนึ่งนะครับ ของวัดห้วยปลากั้งนะครับ ดูสวยงามมาก ทั้งโบสถ์ทั้งพระบรมเจดีย์อาคารต่างๆนะครับ รวมทั้งเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ซึ่งดูเด่นเป็นสง่ามาก ใหญ่โตมโหฬารมากนะครับ ก็มากราบไหว้กันก็จะได้ บุญ นะครับ ถ่ายไปก็ขาสั่นไปด้วยครับ กลัวความสูงครับ ยิ่งกลางค่ำกลางคืนช่วงเย็นนะครับ ติดไฟติดอะไรก็ยิ่งดูสวยงามเข้าไปใหญ่ ครับ ผู้คนก็ยัง มาเที่ยวกัน นะครับช่วงเย็น มาไหว้พระมาจำศีลกันก็มีครับแต่งชุดขาวกัน ครับ ก็ถือว่าเป็นอีกแห่งหนึ่งนะครับ ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงรายที่ น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งเลยครับ สมัยผมเองเนี่ยก็เคยได้อยู่เชียงรายเมื่อปี 31 ถึง 38 นะครับ วัดห้วยปลากั้ง สิ่งประดิษฐานต่างๆเหล่านี้ยังไม่มีครับ ทราบมาว่า วันนี้ได้สร้างกันตั้งแต่ปี 54 หรือ 55 เนี่ยนะครับ แล้วก็มาเสร็จตอนปี 59 ซึ่งก็ถือว่า แรงศรัทธาดีมากเพราะใช้เวลาสร้างแค่ 5 ปีก็สำเร็จ ก็ ต้อง สรรเสริญท่าน เจ้าวาดนะครับที่บารมีท่านสูงส่งมาก นะครับ แต่ก็เป็น สิ่งมหัศจรรย์นะครับ ที่ดีของ ชาวพุทธทั้งหลายนะครับที่ ได้มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ให้เราได้เคารพบูชา ได้เที่ยว เยี่ยมชมกัน นะครับโดยเฉพาะ ใน ชั้นบนๆของ องค์ พระเจ้าแม่กวนอิมนะครับก็มี การแกะสลัก เป็นปูนเป็นอะไรนี่สวยงามมากทีเดียว นะครับซึ่ง ต้องใช้ ช่างฝีมือระดับไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นรถ ที่รับส่ง นักท่องเที่ยวที่ ขึ้นมาบน เขาเนี่ยครับเพื่อดู พระเจ้าแม่กวนอิมนะครับ เพราะว่าถ้าเดินขึ้นมาคงไม่ค่อยไหว มีรถขึ้นมาก็สบายหน่อยครับ ครับขอเชิญทุก พุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับก็มาเที่ยวกันได้นะครับ ก็ เป็นขาลงนะครับซึ่ง ก็จะมีรถรับส่งลงเหมือนกันนะครับ รถส่งก็ดูจะเร็วหน่อยนะครับ แต่ถ้าหากว่า เดินลงก็คงจะเหนื่อยพอสมควรทีเดียวเลย นะครับ น่าชื่นชมมากนะครับ สำหรับสิ่งประดิษฐาน เหล่านี้